ค่ะวันนี้มาอยู่กับ T&P BIKE SHOP นะคะ วันนี้จะพามาชม YAMAHA M-slaz ปี สองพันสิบแปด สีดำนะคะ อ่า คันนี้ รถบ้านปิดไฟแนนซ์นะคะ รอเล่ม สำหรับลูกค้าที่จะซื้อคันนี้นะคะ ทางร้านโอนให้ฟรีนะคะ ตอนนี้รถมีเล่มนะคะ แต่รอโอนนะคะ มาจากไฟแนนซ์ ก็จะได้เป็นหน้านี้นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ทางเราจะโอนให้ฟรีเปลี่ยนชื่อให้นะคะ รอเล่มประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ในการทำเรื่องโอนอ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูรอบๆคันกันนะคะ คันนี้แจ้งเลยนะคะ ไม่มีล้มไม่มีชนตำหนิ แทบไม่มีเลยนะคะคันนี้ นี่นะคะ ชุดสีสวย ไม่เคยล้มไม่เคยชนรับประกันเลยนะคะคันนี้ คันนี้เดิมยกคันนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ค่ะ ตอนนี้เป็นสติกเกอร์มีรอยตำหนินิดหน่อยนะคะ แต่ไม่โดนชุดสีด้านในนะคะ เป็นแค่รอยด้านบน เป็นแค่รอยบนสติกเกอร์นะคะ ส่วนชุดสีไม่เป็นรอยนะคะ ชุดสีด้านนี้ ไม่มีรอยนะคะ อันนี้สวยเลย คันนี้คือ ไม่มีล้มไม่มีชนนะคะ ตามที่แจ้ง รถเดิมๆ ทั้งคัน คันนี้ตอนที่แจ้งไปต้นคลิปเลยนะคะ คือรถปิดไฟแนนซ์มา รอโอนในที่นี้ก็คือรอโอนเปลี่ยนเป็นชื่อ ก็เราจะเป็นคนโอนให้ ซึ่งลูกค้า ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในจุด นี้นะคะ ดอกนะคะ จะมีดอกเดียว เลขไมล์หมื่นแปดพันโลไมล์แท้นะคะ ไม่มีกอรับประกันได้เลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวลองมาซักเครื่องกันดูนะคะ คันนี้สตาร์ทง่ายนะคะ เครื่องดีเลยรับประกันเครื่องดี เดี๋ยวเราพามาดูระบบไฟนะคะ มาดูไฟท้ายก่อน ไฟท้ายติดนะคะคันนี้ไฟท้ายติด ไปเลี้ยวซ้าย ติดนะคะนะ เห็นนะคะว่าดีแดดเข้า ไปซ้าย เลี้ยวขวานะคะ ฝัง ติดครบนะคะ เลี้ยวไฟสูงไฟต่ำ ไฟต่ำติดครบนะคะ นี่นะคะ คันนี้แต่ดังทุกอย่างปกตินะคะ เครื่องให้ฟังเสียงเครื่อง นี่ค่ะเครื่องนิ่งเลย เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะคะ เลขไมล์หมื่นแปด รถปิดไฟแนนซ์รอโอนเล่มนะ ทางร้านเปลี่ยน โอนให้ฟรีนะคะเป็นชื่อโอนเล่มให้ฟรีนะคะ สำหรับท่านใดอ่า ไม่ดังไม่ควันนะคะคันนี้มีของแต่งแค่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Open ทีพันนะคะเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ห้า หก แปด นะคะหรือเพจ Facebook T&P BIKE SHOP BY TONPLE นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ